เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมสำหรับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ถึงตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับนี่มันสมบัตินิรันดร์จ่าพัดหมอกแห่งความมืดได้แสดงท่าทีตื่นเต้นได้กระตือรือร้นออกมาเพราะนี่น่าจะเป็นสมบัตินิรันดร์ที่แท้จริงในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้นำทั้งหกในขอบเขตจาพระจำดาเขามีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่าดินแดนมิเดบรานนานไม่สามารถให้กำเนิดสมบัตินิรันดร์ที่แท้จริงขึ้นมาได้และดาบเล่มนั้นก็เป็นเพียงภาพฉายพลังงานมาจากดินแดนแห่งอื่นเท่านั้นมันไม่ได้มีสมบัตินิรันดร์ที่แท้จริงอยู่ในดินแดนมิเดบราแม้แต่น้อยและเขานั้นก็ไม่เคยพบกับสมบัตินิรันดร์ที่แท้จริงมาก่อนแต่ในขณะนี้ทาเรต้นกำเนิดได้ให้กำเนิดสมบัตินิรันดร์ที่แท้จริงขึ้นมาในที่สุดแม้ว่าทาเรต้นกำเนิดแห่งนี้แต่ยังมีอายุน้อยไปอย่างมากแต่มันกลับมีศักยภาพมากพอในการให้กำเนิดสมบัตินิรันดร์ขึ้นมาข้านั้นได้ทำการรอคอยมานานมากแต่ในที่สุดข้าก็สามารถค้นพบมันได้จากพักหมดแห่งความมืดต้องการผูกขาดสมบัตินิรันดร์ชิ้นนี้และไม่ต้องการแบ่งให้จากพระดำนาคนอื่นเขาได้ทำการปกป้องทาเรต้นกำเนิดอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเขาจะสามารถเดินทางเข้าสู่ทะเลต้นกำเนิดด้วยความเร็วสูงสุดและสำหรับจ่าพระดำนาอีกห้าคนนั้นพวกเขาไม่ได้สนใจทะเลต้นกำเนิดมากนักแต่อย่างไรก็ตามสมบัตินิรันดร์ชิ้นนี้ก็ยังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างสมบูรณ์มันจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งและมันก็เป็นเรื่องยากไปอย่างมากที่จะนำสมบัตินิรันดร์ชิ้นนี้ออกไปมันอาจจะใช้เวลานานไปอย่างมากซึ่งเขาอาจจะไม่สามารถปิดซ่อนมันจากจ่าพัฒนาอีกห้าคนได้หรือมาทำการปิดกั้นพื้นที่แห่งนี้เสียก่อนขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นภายในฮาเรต้นกำเนิดนั้นแทบจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยซึ่งพวกเขานั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสมบัตินิรันดร์นั้นคืออะไรถ้าหากเราทำการปิดกั้นพื้นที่แห่งนี้และไม่อนุญาตให้สิ่งมีชีวิตใดๆเดินทางเข้ามาใกล้ข้อมูลของบ้านก็คงจะไม่แพร่กระจายออกไปจ่าพัดหมอกแห่งความมืดได้คิดกับตัวเองแต่แน่นอนว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทำการจัดการก่อนนั่นก็คือจ่าพัดแห่งจุดจบที่ตรงหน้าของเขานั่นเองนี่คือจ่าพัดอมตะและมันยังเป็นเพียงร่างอวตารด้วยซ้ำถ้าหากเขาไม่ทำการจัดการกับจ่าพัดแห่งจุดจบจ่าพัดแห่งจุดจบก็อาจจะทำการกระจายข้อมูลดังกล่าวจ่าพัดแห่งจุดจบถ้าเจ้าเข้าร่วมกับข้าและกลายเป็นบริวารของข้าภายในอนาคตอันใกล้นี้ข้าจะช่วยเจ้าในการโจมตีขอบเขตจ่าพัดแห่งดาข้อเสนอนี้เป็นอย่างไรบ้างจ่าพัดหมอกแห่งความมืดได้กล่าวออกมามันไม่มีทางเย่เทียนได้กล่าวมาอย่างไม่แยแสมันไร้สาระไปอย่างมากที่จ่าพัดหมอกแห่งความมืดต้องการที่จะทำการปราบปรามเย่เทียนจ่าพัดแห่งจุดจบเจ้าควรจะรู้ว่ามันมีช่องว่างระหว่างพวกเราแม้ว่าร่างนี้จะเป็นร่างอวตารของเจ้าแต่ข้าเองก็มีร่างอวตารด้วยเช่นกันถ้าข้าต้องการจัดการกับเจ้าด้วยพลังสูงสุดเจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถหลบหนีได้อย่างนั้นหรือและดูเหมือนว่าต้นกำเนิดของเจ้านั้นก็คือฮาเรต้นกำเนิดแห่งนี้ และนอกจากนี้เจ้ายังมีพมนุษย์ที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้แต่หากเจ้าทำให้ข้าขุ่นเคืองเจ้าควรจะรู้ผลที่ตามมาแต่พัดหมอกแห่งความมืดได้ทำการคุกคามเย่เทียนแม้ว่าเขาจะรู้ว่ากระขู่เย่เทียนนั้นอาจจะทำให้เย่เทียนโกรธไปอย่างมากและแม้ว่าเขานั้นจะตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจและมันอาจจะกลายเป็นอะไรที่ซ่อนอยู่ภายในคนก็เป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้สนใจมากนักเกี่ยวกับเรื่องนั้นอีกต่อไปเพราะเขาไม่ต้องการเผยแพร่การมีอยู่ของสมบัตินิรันดร์ชิ้นนี้เขาจำเป็นจะทำการยื้อเวลาเพราะยิ่งนานเท่าไรความหวังที่เขาจะสามารถครอบครองสมบัตินิรันดร์ชิ้นนี้ก็จะมีมากยิ่งขึ้นและในอนาคตถ้าหากเขามีสมบัตินิรันดร์อยู่เขานั้นก็แทบจะอยู่ยงคงกระพันภายในฮาเรตกำเนิดและดินแดนมิติเบราซึ่งในเวลานั้นแม้ว่าเขาจะทำการรุกรานคัมภีร์นิรันดร์ทั้งหมดเขานั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวใดๆเจ้ากล้าขู่ข้าอย่างนั้นเหรอเย่เทียนได้ทำการจ้องมองไปที่จ่าพัดหมอกแห่งความมืดด้วยความไม่แยแสและออร่าบนร่างกายของเขานั้นก็ดูเยือกเย็นเจตนาสังหารของเขาได้กระจายออกไปในความว่างเปล่าซึ่งไม่ทำให้ความว่างเปล่าโดยรอบนั้นถึงกับจะหายออกเป็นชิ้นๆเจมลงนิรันดร์ขั้นที่สี่อย่างนั้นเหรอจ่าพัดหมอกแห่งความมืดรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเพราะมันมีเพียงจ่าพัดตำนานเท่านั้นที่มีขอบเขตเจมลงนิรันดร์ขั้นที่สี่แต่เย่เทียนยังไม่ได้ไปถึงขอบเขตจ่าพัดแห่งตำนานเขากลับมีเจมลงนิรันดร์ขั้นที่สี่แรกนี่เป็นเรื่องยากไปอย่างมากแต่ถึงกระนั้นจ่าพัดหมอกแห่งความมืดก็ไม่ได้มองเย่เทียนอยู่ในสายตาของเขาเลยแม้ว่าจ่าพัดอมตะนั้นจะทรงพลังแค่ไหนพวกมันก็ยังคงอยู่ห่างไกลจากการเป็นคู่ต่อสู้ของเราจ่าพัดตำนานดูดีจ่าพัดแห่งจุดจบข้าจะทำการกล่าวถามเจ้าอีกครั้งเจ้าจะยอมรับข้อตกลงของข้าหรือไม่จ่าพัดหมอกแห่งความมืดได้ทำการบังคับถามเย่เทียนมันไม่มีทางเย่เทียนไม่ต้องการที่จะพูดเรื่องไร้สาระอีกต่อไปดังนั้นเขาจึงได้กล่าวมาเย็นชาเช่นนี้ตุ้มออร่าของจ่าพัดหมอกแห่งความมืดได้ระเบิดออกมาและดินแดนนภันราก็ได้สลายหายไปในทันทีในขณะนี้เขาต้องการที่จะสังหารเย่เทียนจริงๆแต่อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถทำได้เพราะถ้าหากเขาทำการต่อสู้กับเย่เทียนจริงๆเขาจะต้องแสดงพลังที่แท้จริงออกมาอย่างแน่นอนดังนั้นข้อมูลที่อยู่ในที่แห่งนี้จะไม่สามารถปกปิดได้ต่อไปดังนั้นในขณะนี้ออร่าของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดจึงได้ลดลงและเขานั้นก็ได้แสดงท่าทีอ่อนโยนออกมาและได้กล่าวออกมาว่าจ่าพัดแห่งจุดจบเจ้าเป็นจ่าพัดอมตะชั้นสูงมันจึงเป็นเรื่องปกติที่เจ้าจะไม่เต็มใจแต่เขาร่วมก่อรังของข้าแต่โอกาสในที่นี้มันเป็นของข้าตราบใดที่เจ้าให้คำมั่นว่าจะไม่ปล่อยข้อมูลนี้รั่วไหลออกไปและไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้ามาใกล้สถานที่แห่งนี้ข้าก็จะไม่ทำการเคลื่อนไหวใดๆกับเจ้าไม่เช่นนั้นเจ้าและข้าจะเป็นศัตรูกันเย่เทียนที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้กล่าวเยาะเย้ยออกมาแต่พัดบอกของความมืดเจ้าต้องการผูกขาดสมบัตินิรันดร์ชิ้นนี้อย่างนั้นหรือและเจ้าคงจะไม่ต้องการให้จ่าพนักงานอีกห้าคนรับรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่หรือไม่แต่ดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะดูแคลนข้ามากเกินไป ข้าขอบอกเจ้าเอาไว้เลยสมบัตินิรันดร์ชิ้นนี้มันเป็นของข้าเจ้าควรเดินทางออกจากที่นี้ซะตุ้มจ่าพัดหมอกแห่งความมืดไม่สามารถทนความโกรธของเขาได้ต่อไปเพราะถ้าหากเป็นจ่าพัดอมตะคนอื่นในดินแดนมิติเบตราพวกเขาคงจะไม่กล้าจะพูดเช่นนี้ออกมาเพราะมันแสดงเห็นถึงความไม่เคารพเขาจ่าพัดแห่งจุดจบร่างอวตารร่างนี้ของเจ้ามาถึงจุดจบแล้วและข้าจะทำการตามล่าร่างอวตารอื่นๆของเจ้าจนกว่าข้าจะสามารถฆ่าร่างหลักของเจ้าให้ได้และทันทีที่สิ้นเสียงจ่าพัดหมอกแห่งความมืดก็ได้ทำการโจมตีออกมาเงาหมอกแห่งความมืดเงามืดมิดได้ปรากฏตัวขึ้นทีละนิดภายในบริเวณรอบๆและทันใดนั้นเงามืดเหล่านี้ก็ทำการโจมตีเย่เทียนพร้อมกันซึ่งความแข็งแกร่งของเงามืดแต่ละอันนั้นก็เทียบได้กับความแข็งแกร่งของขอบเขตจักรพรรดิอมตะขั้นเก้าชั้นสูงถ้าหากเป็นจักรพรรดิอมตะขั้นเก้าธรรมดาพวกเขาคงจะถูกเงามืดเหล่านี้ทำการสังหารในไม่ช้าและเมื่อต้องเผชิญหน้ากับขอบเขตจักรพรรดิตำนานเย่เทียนก็จะไม่ทำการดูถูกเขากำแพงของป่ามิติพันราทักษะนิรันดร์ในตำนานทั้งสองที่รับการขัดเกลาโดยเย่เทียนให้มีความสมบูรณ์แบบจนกลายเป็นทักษะตำนานครึ่งขั้นดังนั้นพลังของมันจึงส่งพลังไปอย่างมากตุ้มตุ้มตุ้มการโจมตีของเงามืดทั้งหมดได้ถูกขัดขวางเอาไว้ด้วยเจตจำนงของเย่เทียนซึ่งพวกมันไม่สามารถทำลายเย่เทียนได้แม้แต่นิดเดียวและในช่วงเวลาถัดมาเย่เทียนก็ได้ใช้ทักษะนิรันดร์ตำนานอีกอย่างหนึ่งความว่างเปล่านับพันราความว่างเปล่าโดยรอบนับพันราได้ถูกซับซ้อนเข้าด้วยกันเพื่อทำการปราบปรามจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดตุ้ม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 นิ้วหนังของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดได้มีการแปรเปลี่ยนไปจะเห็นได้ชัดว่าเขานั้นได้รับผลกระทบจากทักษะของเปล่านับพันราและร่างกายของเขานั้นก็เริ่มที่จะสั่นสะท้านและชั้นของเปล่าโดยรอบก็ได้ถูกบีบอัดเป็นชั้นเดียวจากนั้นมันก็ทำการจะกระจายออกเป็นชิ้นๆเพื่อทำการกดดันจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดอย่างต่อเนื่องแต่อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดนั้นก็ยังคงแข็งแกร่งอย่างมากอยู่ดีเขาได้ทำการกดดันการปราบปรามโดยรอบที่เกิดขึ้นจากความป่าและทำลายพื้นที่ขนาดใหญ่ให้กลับสู่ความป่าอย่างรวดเร็วตุ้มตุ้มตุ้มทั้งสองฝ่ายได้ทำการปะทะกันแต่โดยรวมแล้วเย่เทียนยังคงเสียเปรียบหากไม่ใช่เพราะนี่เป็นร่างอวตารของเขาเย่เทียนก็คงจะไม่สามารถเอาชนะจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดในสภาพปกติได้เจ้ามีพลังของสไตล์ของป่าจริงๆตู้นี่เจ้าสามารถทำได้อย่างไรจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดได้กล่าวถามด้วยความสงสัยแต่เย่เทียนไม่ทำการตอบโต้เขาดังนั้นในขณะนี้จักรพรรดิหมอกแห่งความมืดจึงได้นำอาวุธศักดิ์สิทธิ์แห่งความป่าออกมาเพราะมันสามารถต่อสู้กับสไตล์ของความป่าได้ดังนั้นมันจะต้องทำการโจมตีเย่เทียนได้เช่นกันแต่หลังจากที่มันต้องปะทะกับทักษะนิรันดร์เตรียมลงของเย่เทียนอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเป่าชินหนีก็ได้แตกออกเป็นเสียงซีตั้งแต่ต้นจนจบเย่เทียนยังไม่ได้เปิดใช้งานคำสั่งห้าประการของเขาแม้แต่น้อยเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะใช้มันแต่ในอีกด้านหนึ่ง ร่างอวตารของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดอีกตนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นในฮาเรต้นกำเนิดและกำลังมุ่งหน้าไปยังพิธังฮับแห่งความมืดซึ่งการเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นทำให้เทียนโกรธเคืองไปอย่างมากเขารู้ว่าจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดนั้นมีร่างอวตารทั้งหมดสองร่างและเมื่อรวมกับร่างกายเขานั้นก็มีกอรังทั้งหมดสามตนและตอนนี้นอกเหนือจากร่างกายจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดก็ได้ส่งร่างอวตารทั้งสองเขาออกมาแล้วและเขานั้นยังต้องการที่จะจัดการกับพิธังฮับแห่งความมืดซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเขาต้องการจัดการกับที่อยู่ของเย่เทียนจริงๆและเมื่อร่างอวตารตัวที่สองของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดกำลังจะเดินทางมาถึงพิธังฮับแห่งความมืดร่างคารอกของเย่ทีก็ได้ทำการสกัดกั้นจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดเอาไปจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดที่ได้จ้องมองไปที่ร่างอีกร่างของเย่ทีเขาจึงคิดว่านี่เป็นร่างหลักของเย่ทีดังนั้นเขาจึงไม่ได้สนใจอะไรแต่ไม่นานเขานั้นก็ต้องตกตะลึงร่างคารอกทั้งสองร่างได้ปรากฏตัวขึ้นมาและในขณะนี้เย่เทียนก็ได้ส่งร่างคารอกทั้งสามของเขาไปทำการต่อสู้และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นหนึ่งในร่างคารอกของเย่เทียนยังได้ไปใช้งานสมบัตินิรันดร์คำสั่งหาประการอีกด้วยในเวลานี้อาณาเขตอาปากาได้ทำการห่อหุ้มร่างกายคารอกนี้เอาไปจากนั้นก็เปิดใช้งานความว่างเปล่าณพันตราและด้วยความช่วยเหลือของคำสั่งฮาปากาความว่างเปล่าณพันตราจึงได้รวมรวมพลังงานทั้งสามบริการมันสามารถเข้าถึงขอบเขตทักษะในตำนานครึ่งขั้นได้ตุ้มตุ้มตุ้มเงาหมอกแห่งความมืดที่ได้ปรากฏตัวขึ้นได้สลายหายไปอย่างรวดเร็วและทักษะนิรันดร์ตำนานดังกล่าวก็ไม่สามารถคงอยู่ได้ต่อไปหลังจากนั้นมาเต็มดวงของเย่เทียก็ได้ระดมโจมตีเข้าใส่ร่างของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดกระแทกเขาพุ่งตรงเข้าไปสู่ส่วนลึกของห้องเวลาได้มิติทำลายเวลาได้มิติหลายพันล้านเท่าร่างกายของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดเริ่มที่จะแตกต่างซึ่งการต่อยดังกล่าวนั้นทำให้เขาได้รับบาดเจ็บจริงๆแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากเย่เทียนต้องการที่จะสังหารจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดมันก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่เล็กน้อยในอีกด้านหนึ่งเย่เทียนได้ส่งร่างคารอกของเขาอีกสองร่างเดินทางไปหาจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดเขาต้องการให้จักรพรรดิหมอกแห่งความมืดทราบถึงผลที่ตามมาจากการลุกรานเย่เทียณดินแดนหมอกแห่งความมืดนี่คือดินแดนมิติเวลานิรันดร์ที่เป็นของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดและเป็นหนึ่งในดินแดนมิติเวลานิรันดร์อันดับต้นๆที่มีจักรพรรดินิรันดร์มากมายและมีขอบเขตนิรันดร์ถึงขั้นจำนวนไปทั่วซึ่งขอบเขตนิรันดร์คนอื่นนั้นยังถือว่าที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในดินแดนมิติเวลาแห่งหนึ่งเพราะท้ายที่สุดแล้วจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดที่เป็นหนึ่งในหกจักรพรรดิตำนานก็อยู่ในที่แห่งนี้แล้วใครจะกล้าบุกรุกเข้ามาแม้แต่ในสงครามระหว่างดินแดนมิติเวลาและสัตว์ตายของป่าดินแดนหมอกแห่งความมืดก็ยังไม่รับผลกระทบแต่ในวันนี้ดินแดนหมอกแห่งความมืดได้ถูกรุกรานตุ้มกำแพงป้องกันของดินแดนมิติเวลาของดินแดนหมอกแห่งความมืดได้ถูกฉีกกระชากออกจากกันและดาบของของป่า ที่ประกอบไปด้วยเจมดงและกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดก็ได้พุ่งออกมาจากห้องป่าทำการโจมตีพื้นที่รักของดินแดนหมอกแห่งความมืดซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งหลักของสำนักงานใหญ่ของดินแดนหมอกแห่งความมืดอีกด้วยจ่าพัดหมอกแห่งความมืดใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ปฏิบัติการแต่ในเวลานี้ร่างกายหลักของจ่าพัดหมอกแห่งความมืดไม่ได้ทำการปกป้องดินแดนหมอกแห่งความมืดเอาไว้เพราะจริงๆแล้วร่างกายหลักของเขายังคงฝึกฝนอยู่ในซากปรักพังแห่งหนึ่งส่วนร่างวัตตันทั้งสองคนนั้นได้เดินทางเข้าสู่ฮาเรต้นกำเนิดมันจะทำให้ดินแดนหมอกแห่งความมืดแห่งนี้ไม่สามารถหยุดยั้งการโจมตีของเย่เทียนได้เลยตุ้มในดินแดนหมอกแห่งความมืดภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ประทับของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดได้ถูกทำลายลงด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวและผู้ใต้บังคับบัญชาของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดที่อยู่ในบริเวณรอบๆก็ได้ถูกกัดเซาะด้วยดาบของป่าดาบของป่าได้ทำการผ่านทะลุร่างขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นซึ่งแม้แต่ขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดก็ไม่สามารถทนทานต่อการโจมตีดังกล่าวได้พวกเขาจึงได้ร่วงหล่นลงทีละคนยานะผู้ตนที่ไม่สามารถหยุดยั้งการโจมตีดังกล่าวได้ได้แสดงความสิ้นหวังออกมาแต่พวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะต้านทานดาบของป่าดังกล่าวนี่เป็นเพียงผลพวงจากการโจมตีของดาบของป่าเท่านั้นแต่พวกเขาไม่สามารถต้านทานได้อยู่ดีในเวลานี้ขอบเขตสูงสุดได้ถูกดาบของป่าหั่นออกเป็นชิ้นๆและพลังชีวิตทั้งหมดของพวกเขาก็ได้สลายหายไปโดยทำพวกเขาจึงได้ตกตายลงทีละคนไม่เพียงแต่ขอบเขตจ่าพัดอมตะเท่านั้นแต่รวมถึงขอบเขตจ่าพัดผู้จงโคพานพวกเขาได้ตกตายลงทีละคนเช่นกันบางทีพวกเขาอาจจะมีร่างอวตารอยู่แต่ร่างกายหลักของพวกเขาคงจะอยู่ในที่แห่งนี้เพราะในสายตาของพวกเขาดินแดนหมอกแห่งความมืดนั้นเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดถ้าหากร่างหลักของพวกเขาอยู่ในที่แห่งนี้มันคงจะไม่ตกตายอย่างแน่นอนแต่ใครจะคิดว่าดินแดนหมอกแห่งความมืดแห่งนี้จะถูกทำการรุกรานเช่นนี้จ่าพัดแนวเขตผู้จงโคพันตอนนี้ไม่สามารถต้านทานโจมตีคนเย่เทียนได้เลยแต่มันยังมีจ่าพัดอมตะอีกสองคนที่ภายใต้คำสั่งของจ่าพัดหมอกแห่งความมืดจ่าพัดอมตะทั้งสองคนนี้เป็นจ่าพัดที่รับการฝึกฝนมาโดยจ่าพัดหมอกแห่งความมืดในร่างกายหลักของพวกเขาจึงกำลังฝึกฝนอยู่ในแดนแห่งนี้ส่วนร่างอวตารของพวกเขานั้นเดินทางอยู่ในแดนมิติเวลาต่างๆซึ่งในขณะนี้พวกเขาสามารถทนทานต่อการโจมตีของดาบของป่าคนเย่เทียนได้ในเวลานี้จ่าพัดอมตะขั้นสองได้รับบาดเจ็บสาหัสในขณะที่จ่าพัดอมตะขั้นเจ็ดนั้นก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเลยแต่อย่างไรก็ตามการโจมตีของเย่เทียนเมื่อกี้นั้นไม่ได้เจาะจงไปที่พวกเขาแต่หากพวกเขาได้ถูกเจาะจงพวกเขาคงจะไม่สามารถต้านทานมันได้รีบแจ้งให้กับสหพัฒน์บอกแห่งความมืดทราบโดยตัวจ่าพัฒน์อมตะทั้งสองได้ทำการส่งข้อมูลไปหาจ่าพัฒน์บอกแห่งความมืดในทันทีและในขณะเดียวกันพวกเขาก็จะพยายามที่จะโน้มน้าวเย่ทีจ่าพัฒน์แห่งจุดจบทำไมเจ้าถึงทำการบุกรุกเข้ามาในแดนแห่งนี้เจ้าไม่กลัวความโกรธของจ่าพัฒน์บอกแห่งความมืดอย่างนั้นเลยรีบออกไปเดี๋ยวนี้เราเจ้ายังมีโอกาสรอดอยู่จ่าพัฒน์อมตะทั้งสองพยายามที่จะโน้มน้าวเย่เทียแต่มันไม่ได้มีการตอบกลับใดๆเย่เทียยังคงทำการเดินหน้าต่อไปและไปอยู่ด้านข้างจ่าพัฒน์อมตะทั้งสองในเก้าเดียว จากนั้นก็ทำการโจมตีด้วยหมัดของเขาตุ้มจ่าพัดอมตะทั้งสองได้ถูกกระแทกโจมตีด้วยหมัดซึ่งเป็นทักษะตำนานด้านจิตดำรงซึ่งจ่าพัดอมตะทั้งสองนั้นไม่มีความสามารถในการป้องกันเจมดงแม้แต่น้อยดังนั้นร่างกายของเขาจึงได้ถูกระเบิดออกมาเป็นชิ้นๆและจนถึงตอนนี้จ่าพัดอมตะทั้งสองก็ได้ตกตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วณดินแดนในตำนานภายในพระราชวังที่มีภาพฉายของสมบัตินิรันดร์ที่เป็นวิธีของดาบดูจ่าพัดอมตะและจ่าพัดจมน้ำแข็งที่กำลังฝึกฝนอยู่ในที่แห่งนี้แต่ทันใดนั้นร่างของจ่าพัดอมตะทั้งสองคนก็ได้สลายหายไปซึ่งฉากดังกล่าวนั้นได้ดึงดูดความสนใจของจ่าพัดอมตะคนอื่นในทันทีแม้แต่จ่าพัดจมน้ำแข็งก็ยังเฝ้าดูมันเหตุแต่ร่างกายของจ่าพัดดูเซจึงได้สลายหายไปในทันทีนี่เป็นร่างอวตารของจ่าพัดดูเซเป็นไปได้ไหมว่าที่เขาจะทำการยกเลิกร่างอวตารของตัวเองยกเลิกร่างอวตารของตัวเองอย่างนั้นเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไงกันเพราะค่าใช้จ่ายในการรวบรวมร่างอวตารขึ้นมานั้นมหาศาลไปอย่างมากแล้วทำไมจ่าพัดดูเซจึงงงก้าวทำการยกเลิกร่างอวตารของตัวเองด้วยราจักรพรรดิดูเซผู้นี้เป็นคนรับใช้ของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดซึ่งร่างกายหลักของเขานั้นควรจะอยู่ในดินแดนหมอกแห่งความมืดมันจะเป็นไปได้ไหมที่จักรพรรดิดูเซจะร่วงโรนเขาได้รับข้อความติดต่อมาว่าดินแดนหมอกแห่งความมืดกำลังถูกบุกรุกใครกันกล้าโจมตีดินแดนหมอกแห่งความมืดสัตว์ร้ายขว้างป่าอย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่สัตว์ร้ายขว้างป่าแต่เป็นจ่าพัดแห่งจุดจบอะไรนะจ่าพัดแห่งจุดจบเขากล้าทำการบุกรุกดินแดนหมอกแห่งความมืดได้อย่างไรจ่าพัดแห่งจุดจบนั้นเป็นเพียงจ่าพัดอมตะเขาไม่ก่อว่าจ่าพัดหมอกความมืดจะทำการสังหารเขาอย่างนั้นเหรอเอาละพวกเราเดินทางไปดูกันดีกว่ามันอาจจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนจ่าพัดอมตะเหล่านี้ต่างก็เดินทางไปดูด้วยความสนุกและแม้แต่ร่างอวตารของจ่าพัดจมน้ำแข็งก็ยังเดินทางไปยังดินแดนหมอกแห่งความมืดเธอก็อยากรู้เรื่องนี้มากเช่นกันณดินแดนหมอกแห่งความมืดจ่าพัดอมตะขั้นจะได้รับบาดเจ็บสาหัสและกำลังจะตกตายในขณะนี้เขาต้องการที่จะหลบหนีออกไปแต่เขากลับไม่สามารถหลบหนีได้เลยเพราะช่องว่างความแข็งระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นมีมากจนเกินไปความว่างเปล่านับพันดาเย่ที่ได้ใช้ทักษะนี้อีกครั้งตุ้มตุ้มตุ้มชั้นว่างเปล่าได้ถูกบีอัดอย่างต่อเนื่องและจ่าพัดอมตะผู้นี้ก็ได้กลายเป็นร่างที่ถูกบีอัดนับพันล้านเมตรและภายใต้การอัดเช่นนี้ร่างกายของมันก็ถูกเปิดขยี้ออกเป็นชิ้นๆจ่าพัดอมตะขั้นเจ็ดก็ได้ลงโดนโดนเช่นกันซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นซึ่งมันรวดเร็วไปอย่างมากแม้แต่จ่าพัดบอลของมืดก็มีเวลาที่จะช่วยเหลือพวกเขาและเมื่อจ่าพัดอมตะขั้นที่เจ็ดร่วงโดนร่างกายหลักของจ่าพัดหมอกแห่งความมืดก็ได้มุ่งหน้าออกมาจากซากปรักหักพังจ่าพัดแห่งจุดจบเจ้าจะมากเกินไปแล้วจ่าพัดหมอกแห่งความมืดจะพูดออกมาด้วยความโกรธมันเป็นเพียงแค่คำขู่อย่างนั้นเหรอเจ้าต้องการสังหารข้าก่อและจะได้ทำการแอบโจมตีเพื่อที่จะให้เป็นความมืดของข้าอีกตู้เมื่อเจ้ากล้าทำเช่นนี้เจ้าก็ต้องแบกรับความโกรธของข้าให้ได้เย่เทียนพูดออกมาจะเย็นชาทั้งสองไม่ได้พูดอะไรกันอีกต่อไปพวกเขาได้ทำการต่อสู้ในห้องป่าทันที ตุ้มตุ้มตุ้มความผันผวนที่เกิดมาจากการต่อสู้ระหว่างทั้งสองได้ส่งผลกระทบต่อดินแดนหมอกแห่งความมืดซึ่งจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดนั้นพยายามออกห่างจากดินแดนหมอกแห่งความมืดและนำพาเย่เทียนไปต่อสู้ในที่ห่างไกลแต่เย่เทียนไม่ได้สนใจเรื่องนี้จุดประสงค์แท้จริงของเขานั้นไม่ใช่การทำลายดินแดนหมอกแห่งความมืดเพราะในตอนนี้เขาได้ทำการสังหารเขาเคนนิรันดร์หลายคนของดินแดนหมอกแห่งความมืดไปแล้วซึ่งมันก็ถือว่าเพียงพอแล้วแต่ตอนนี้เย่เทียนยังต้องการที่จะสังหารจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดด้วยซ้ำแน่นอนอยู่แล้วว่าเย่เทียนรู้ว่าความเป็นไปได้นั้นต่ำไปอย่างมากแต่เขาก็สามารถทดลองดูได้เย่เทียนเดินทางมาในที่แห่งนี้โดยร่างคัดลอกทั้งสองของเขาซึ่งจำนวนสองต่อหนึ่งเย่เทียนจะได้เปรียบเล็กน้อยแต่น่าเสียดายที่มันมีคำสั่งห้าประการเพียงแค่ชิ้นเดียวดังนั้นร่างคัดลอกดังกล่าวจึงไม่สามารถนำมันติดตัวมาได้สิ่งที่เย่เทียนต้องการในตอนนี้ก็คือการสังหารหนึ่งในร่างอวตารของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดเสียก่อนจากนั้นเขาก็จะมีอิสระในการจัดการกับร่างกายหลักของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดหรือร่างอวตารอื่นๆในอีกด้านหนึ่งร่างหลักของเย่เทียนก็ได้ปรากฏตัวออกมาภายในฮาเรต้นกำเนิดเขาได้ทำการร่วมมือกับร่างกายคารอกอีกสองตนเพื่อทำการโจมตีร่างอวตารของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดนี่คือการต่อสู้แบบหนึ่งต่อสามและยังมีความช่วยเหลือจากคำสั่งฮาบากาซึ่งมันทำให้เขาสามารถบุกขยี้ร่างอวตารของจักรพรรดิหมอกแห่งความมืดได้อย่างสมบูรณ์เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้ชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ครับไม่เหตุการณ์ข้อต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าพลาดกันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับของครับ